รุ่นใดนี่รุ่นใดนี่ ปื๊ด โอ้บ่ธรรมดาเลย
ทะเบียนก็ต่อให้โอ้โห
ทะเบียนก็ต่อ พรบก็บ่ขาดอีกต่างหาก โอ้มันรุ่นไหนครับนี่ เบนซ์วะติ
ครับแม่น
เบนซ์รุ่นไหนนี่
จักรุ่นไหนเนี่ย
แกของมันเดิมๆบ่
ครับ
รถเดิมๆเลยบ่เนี่ย
ครับแต่เกียร์
8 เกียร์
ครับ แต่เครื่องนี่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแต่ว่าเครื่องมันเป็นเครื่องของมัน
ครับเครื่องมัน น้อยมันใส่โยกได้มาก่อนนี่
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยหมุนคือรถ
ครับครับรุ่นแรกครับเนี่ย
โอ้โห โอ้เบนซ์วะติ
เบนครับ
โอ้เขาก็เคยเห็นเด้อนี่
นี่แหละครับ
คลาสสิกขนาดนะ โอ้แต่เก่านี่หมุนนี่แล้วมาเปลี่ยนเครื่อง
มันเปลี่ยนมาโยก ครับ ครับคือรถอีแตนเขานี่นะ
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยมาใส่ไดสตาร์ทเอา
ครับ
โอ้โห โอ้เผามันเนาะ อันช่วงล่างก็เดิมๆป่ะเนี่ย
ครับ
เบนรุ่นใดเบนรุ่นนี่คือคลาสสิกแท้ โอ้ถ้าเฮ็ดสีดีๆคือสิงามคักหน่อยเนาะ
ครับ ผม
รถเจ้าของเองบ่ครับนี่
โมเมนต์ครับรถตะแกรงของ
รถเถ้าแก่เพิ่นเอามาให้แล่นใกล้ๆซื้อติ
ครับ
โอ้เพิ่นคือที่มีรถแบบนี้หลายเนาะ
มีสี่ห้าคันนะ
4-5 คันบ่
ครับ
รุ่นเนี่ย
ครับเป็นดำ
โอ้โหดำอีกต่างหาก
ครับ
ถ้าเก่ามันนี่บ่แม่นดำเนาะ
อันนี้มันยังโมเมนต์ดำธรรมดา
อันนี้ธรรมดาเนาะ
ครับ
ถังน้ำมันนี่เดิมๆ
ครับเดิม
จักลิตรน้อยเนาะ
ครับ
บ่ฮอดดอกนี่
ว่ามาหอยกับ80
โอ้เผาก็ใหญ่เด่นไหม เฟืองท้ายก็เดิมๆเฟืองท้ายเดิมๆนี่ยัง
ครับ ครับเครื่องใช้มันนั่นแหละ
ปาดขนาดเฟืองท้ายมันน่ะ
ครับ
แหนบกับของมัน
ครับ
พวกอ่ะสองสั้น มันทุกเต็มที่เลยยักตันนี่
10 ตัน
10 ตันพุ่นอ่ะ
ครับ
โอ้อีตุกบ้านเฮาก็เกือบ10 ตันด้วยกัน
ครับ
โอ้ยเฮาก็เคยเห็นเด่น กระบะของมันบ่ครับนี่
นี่ครับ
กระบะของมันมันบ่
ไอ้ ครับครับของมันเลย
โอ้
เล็กตัวเลย
พวงมาลัยมันแปลงเป็นไฮดรอลิกแล้วมันบ่เนี่ย
ครับแปลแล้วครับ
แปลงแล้ว
ครับบ่แปลเอาไว้
มันหนักเนาะแต่เก่ามันเป็นธรรมดา
หนัก ธรรมดา
เออพวงมาลัยแต่เก่าเป็นธรรมดา
ครับ
เดี๋ยวนี้มาแปลงเป็นไฮดรอลิก เครื่องแต่ว่าเครื่องนี่บ่แม่นเครื่องของมันว่าซั่นโอ้ เพิ่นคือจับแต่ว่าทะเบียนเพิ่นก็ต่อพรบก็มี
มีครับ
ทะเบียนก็ต่อพรบก็มีโอ้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยรุ่น
เข้ากรุงเทพหลายเที่ยวแล้ว
เขากรุงเทพก็ได้บ่
ครับได้
ปาดเขากรุงเทพเขาบ่ตรวจบ่
ไอ้เขาตรวจจะป้ายมังกรม
ตรวจจักรายของกรมแต่ว่าเขาได้
ครับ
โอ้แต่ว่าเสียนใหญ่เติบด้วยนี่เขากรุงเทพได้เด้รุ่นนี้ เบรกทิฟฟี่
ฮะ
เบรกเป็นเบรกธรรมดา
ธรรมดา
คาดกับคาดน้ำมัน โอ้สุดยอดสุดยอด ว่าล่ะ ฟังเสียงเครื่อง โอ้ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆ โอ้โหเสียงจังเงินอยู่บ่แม่นจังของมัน
เสียดายอยู่ครับ คนขับเพิ่นบ่ฮู้รายละเอียดปานใดส่ำนี้ก็พอใจแล้วล่ะครับ ขอบคุณหลายๆ
ก็ต่อพรบก็ติดไว้เข้ากรุงเทพก็ได้ว่าท่านว่า สุดยอดเลย
ศูนย์รวมอะไหล่รถพ่วง รถบรรทุกคุณภาพดีราคาประหยัด ต้อง bigto